สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่บางโอนกูกบเคเนียทุกท่านครับ พบกันนะครับ ยามเช้า นะครับ เวลาเดิน FC ครับนะ FC ครับ มีข่าวสายรายงานมาว่าจริง ๆ นะ FC ครับนะ ว่าดำนะครับนะเตรียมพร้อมนะครับเนี่ย เตรียมเอกสารนะครับ เตรียมพร้อม เพื่อที่จะ กู้เงินนะ FC ครับ เอาที่ไปกู้เงินจริงๆ FC ครับ ล่าสุดนะครับนะ สายข่าวรายงานมา เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยายนะครับ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังเท่านั้นทุกท่าน นะครับ มีสายข่าวรายงานมานะครับ ว่าดำเนี่ยนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ จะเอาที่ ไปเข้า นะครับ เพื่อนำเงินมานะครับ สู้คดี นะครับ โอ้โห งานนี้ขนาดนั้นเลยเหรอดำ ดำต้องลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ ถามกลับสิ นะครับ งานนี้สิครับ ผมบอกเลยว่า โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับว่าน้องดำคนสวยเรานะครับ จะร้อนรุ่มขนาดนี้ นะครับสิ มันเป็นเวรกรรมสิครับเนี่ยครับ FC นะครับ มันเป็นเวรกรรม ทำกรรมทำเวรอะไรไว้ ก็ต้องได้รับผลกรรมของตัวเองเอาไว้นะครับ ไม่ต้องรอชาติหน้าสินะ ชาตินี้แหละ นะ ไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับ ชาตินี้แหละ นะครับ เวรกรรมมันมีจริงนะทุกคน ดังนั้น ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คนเราทำกรรมดีมันก็ได้ดี ทำกรรมชั่วมันก็ได้ชั่วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับ เมื่อตัวเองเลือกแล้ว นะครับ เลือกที่ทำผิดแล้ว นะครับ ต้องรับชะตากรรมตัวเองให้ได้ นะครับ ต้องรับชะตากรรมตัวเองให้ได้นะครับ มันเป็นเวรกรรมครับ ไม่ต้องอะไรเยอะครับ มันเป็นเวรกรรม นะครับดำทำกรรมดีดำก็ได้ดี ดำทำกรรมไม่ดี ก็ได้กรรมไม่ดี มีอยู่แค่นั้นสิครับ มีอยู่แค่นั้นจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับดำเครียดนะ วันนี้วันที่ 22 แล้วดำเครียดนะ เพราะว่าโอ้โห FC ครับ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแล้วที่ดูว่าเรื่องป่าไม้เนี่ยมันหนักมากนะ FC นะครับผมไม่เคยเห็นใครรอดนะ เรื่องป่าไม้เนี่ย FC นะครับ มันเป็นคดีใหญ่นะ แล้วก็ เรื่องของนางเนี่ยมันออกข่าวด้วยนะครับ มันออกข่าว คดีไหนเนี่ย ถ้าออกข่าวเนี่ย ผมเชื่อว่า ยาก นะเพราะว่ามันเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสำคัญ นะครับ แล้วก็อัยการศาลเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ นะครับมาเป็น ที่ตั้ง นะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่านะครับตอนนี้สิ่งที่ดำทำได้คือ ต้องรับสารภาพ นะครับต้องรับสารภาพ การที่ดำจะรับสารภาพมันคือทางเดียว นะครับที่ทำให้ดำเนี่ย รอด นะครับ เป็นทางเดียวที่ทำให้ดำรอดแต่ถ้าดำยังดื้อดัน นะครับยังดื้อรั้น อันนี้ ก็คงช่วยดำไม่ได้นะครับทุกท่านเพราะฉะนั้น FC ครับสถานการณ์ตอนนี้ผมมองดูแล้ว ดำค่อนข้างที่จะ เครียด นะครับเครียด ผมก็เข้าใจนะ FC ถ้าผมเป็นนางผมก็เครียดนะ FC ครับ นี่แหละแต่ว่าจะมาทำไมเวลาทำทำไมไม่คิดล่ะจริงไหมครับคนเราเวลาทำต้องคิดสิ นะครับ เวลาทำไม่คิดเวลาโดนแล้วมา เครียดแล้วก็ไปกล่าวหาคนอื่นกลั่นกงกลั่นแกล้งถ้าคุณไม่ทำผิดใครจะไปกลั่นแกล้งคุณ ถ้าคุณไม่ทำผิดจะกลั่นแกล้งคุณเรื่องอะไรผมพูดนี่พอ นะครับ FC พลังเละแม่งก็มองว่าโอ้ยไอ้กุมารแค่กุมารโคงแม่งกลั่นแกล้งอะไรมันจะอะไรเขานักหนา อย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งมันไม่ใช่สิครับมันไม่ได้มีการกลั่นแกล้งกันนะครับ ถ้าคุณทำถูกอ่ะ ถึงเราจะร้องเรียนไปอ่ะ มันก็ทำอะไรคุณไม่ได้ จริงไหมครับ นะครับมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณทำแบบนี้ผมมองว่า มันผิดไง มันผิด เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเล่นกับทีมงานเนี่ยพยัคฆ์ภัยเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณเล่นยากคุณยิ่งมีเรื่องกับถ้าสู้กับหน่วยงานของรัฐผมบอกเลยว่าสู้ยากนะครับผมบอกเลย ว่าค่อนข้างที่จะสู้ยาก นะครับ ไม่เคยเห็นก็มีรอดนะแต่ว่าน้อยนะ ร้อยละ 10ที่ว่ารอดอ่ะร้อยละ 10 120ที่รอดอ่ะ แต่ว่า80เนี่ยไม่รอดที่มีประเด็นกับหน่วยงานของรัฐหรือว่ามีฟ้องร้องกันที่ศาลเนี่ยผมดูแล้วไม่รอด ถ้าไม่ผิดจริงอะครับทีมงานพยัคฆ์ภัยคงไม่ตั้งธงหรอกครับ ผมพูดถูกไหมครับ ผมพูดถูกไหมครับ ถ้านั่นจริงเนี่ยทีมงานพยัคฆ์ภัยคงไม่ตั้งธง นะครับแต่ที่พี่เป็นนี้คือเขาตั้งธงมาเพราะว่ามันมีความผิด นะครับมันมีความผิดแล้วก็ มันเป็นผิดเป็นโทษผิดที่ร้ายแรงอ่ะนะครับคือเจ้าที่พยัคฆ์ภัยก็มีหน้าที่ปกป้องดูแลผืนป่า ครับก็มีประชาชนช่วยกันสอดส่อง อย่างพวกเราเนี้ยเราสามารถสอดส่องได้ใครทำผิดก็สามารถสอดส่องได้ ซึ่ง FC ทุกคนไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงว่านางจะเส้นยงเส้นใหญ่ไม่มีเส้นใหญ่ครับ <laughs> ระดับนักการเมืองระดับสส ยังไม่รอดเลยมันจะรอดได้ยังไง FC มันจะเส้นยงเส้นใหญ่ได้ยังไง ไม่มีครับเส้นลงเส้นใหญ่มีเส้นเล็กนะครับ เส้นก๋วยจั๊บ เส้นบะหมี่ เพราะฉะนั้นนี่ครับผม พูดได้เลยว่างานเนี้ย แม่งโอ้โหหนัก หนักเอาเรื่องขายสีหนักเอาเรื่อง แล้วมันเป็น5 ไร่มันไม่ใช่แค่ไร่2 ไร่หรือ1 งาน2 งาน มัน นี่ขนาดแค่5 ไร่นะยังโดนขนาดนี้ลองคิดดูดิครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยอยู่ลำบากครับผมบอกเลยแล้วคุณเป็นคนสาธารณะด้วยนะครับนะดำเป็นคนสาธารณะซึ่งโอ้โหเป็นสิ่งที่ประชาชนจับตามองอยู่ นะครับแล้วมันเป็นข่าวโด่งดังด้วย คดีไหนที่เป็นข่าวโด่งดังนะรอดยากครับ ผมบอกเลย แล้วคดีไหนที่ ทีมพิทักษ์ภัยตั้งธงให้นะครับ หรือตั้งข้อกล่าวหาให้เนี่ยนะครับ โอกาสรอด 20% ผมบอกตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับผมบอกตรงนี้เลยแล้วกันโอกาสรอด 20% เพราะฉะนั้นพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับกุมารแคกุมารโคนก็ ทีมงานทุกคน ผมบอกว่าผมมีเซอร์ไพรส์ นะครับผมบอกเลยว่าผมมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์คือมีเซอร์ไพรส์ทุกท่านไม่ต้องกังวลอะไร นะครับไม่ต้องกังวลอะไร นะครับ เพราะฉะนั้น ฝากให้พี่คิดฝากให้คิดพิจารณาหน่อย นะครับ ดิ้นจนต้องเอาที่ไปขายไปเข้าจำนองนะครับ เอาเลยครับ เวรกรรมนะครับของเงินทุกอย่างที่มันได้มาแบบร้อนๆมันก็ถูกเอาคืนไปแบบร้อนๆเหมือนกัน โอเคครับนิทานครับ